Darling, I've been tempted by the darkness, telling me that I should throw it, throw it all away. Fight so hard, my heart is hardly helpless.
どうもどうもมาพบกับเราสองคนแล้วในช่อง
どうもどうも。kinyuud
ชื่อได้นะคะ
はいはい。
วันนี้นะเราสองคนเนี่ยมาอยู่ที่เชียงราย โรงแรมที่เราพักในครั้งนี้นะคะ ชื่อโรงแรมว่าภูใจใสนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่บรรยากาศของโรงแรมก่อนเลย เพราะว่าตอนนี้เรามาอยู่กันที่สระว่ายน้ำ
そう、すっごいよ。
และอยากจะบอกว่า สวยมาก
ね。
สวยมากจริงๆ จะสวยขนาดไหนไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ
オッケー、バイ。
นี่นี่เป็นทางลงที่จะไปสระว่ายน้ำนะคะ ทุกคนและนี่คือสระว่ายน้ำสวยมาก ตัดภาพไปดูที่วิวสระว่ายน้ำกันเลยดีกว่า ว่าเวลาที่เราลงไปเล่นน้ำแล้วเนี่ย จะสวยขนาดไหน ไปกันเลย
Darling, I've been tempted by the darkness, telling me that I should throw it, throw it all away. Fight so hard, my heart is hardly helpless. Find myself so desperate on my on my knees to pray. And I hear the voice of an angel.
บรรยากาศดีมากจริงๆ บอกแล้วว่า อยู่ในธรรมชาติเอามืดเลย
<laughs> すっごい気持ちいいね。
เนี่ยแล้วดูดีตรงทางเดินอะสวยมากเลยนะ คือเขาทำทุกอย่างแบบให้เราแบบมาอยู่ในภูเขาจริงๆ การมาเชียงรายครั้งนี้แบบกิ๊กตัดสินใจไม่ผิดเลยว่ะที่มาโรงแรมเนี้ย มาดูบรรยากาศแบบอือหือ โอเคครับทุกคนหลังจากที่ไปดูบริเวณรอบๆของโรงแรมมาเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ กิ๊กจะพามาดูห้องที่กิ๊กกับมิจิพักในวันนี้นั่นเองนะคะทุกคน ห้องนี้มีชื่อว่าพูลวิลล่านั่นเองนะคะ ที่นี่เนี่ยรู้สึกจะมีแค่ไม่กี่ห้องนะที่เป็นพูลวิลล่า
うん。
ก็เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกัน อยู่ในธรรมชาติเลยไหม พอเข้ามาก็จะเจอกับสวน เขายังคงคอนเซปต์ความเป็นธรรมชาติมากๆนะ ประตูเป็นประตูไม้แต่ก็ยังมีความปลอดภัยโดยเป็นคีย์การ์ด
うん。
ไปไปดูข้างในกัน อันนี้คือห้องของเรานะคะ จะเป็นสีขาวหมดเลย ตั้งแต่หลังคาตัวห้องทุกอย่างจะเป็นสีขาวทั้งหมดแล้วดูเตียงเราดิ ใหญ่มาก
ね、すげえ大きい。
ใหญ่มาก แล้วก็มีน้องช้างอยู่ด้วยนั่นเองนะคะ อันนี้นอนสองคนแบบสบายๆ
大きいね。
หรือว่าถ้าใครแบบมีลูกอะไรเงี้ย ก็พามาด้วยแล้วนอนด้วยเนี่ย ถือว่าสบายๆเลยนะทุกคน นี่ค่ะ หัวเตียงก็จะมีห้องนี้นะ ห้องนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่ามี safety box แล้วก็จะมีแบบเหมือนเป็นห้องเก็บของนะไม่จีเนาะ
うん。
ข้างในนี้กว้างไหม
そこで寝れそうじゃん？
ตรงนี้นี่มิจิสามารถนอนได้เลย
まじゃ道へキック。
ตรงนี้คือตู้เก็บเสื้อผ้าลึกมาก
言うない？
อยู่นี่ <laughs> อันนี้คือห้องแต่งตัวนั่นเองนะคะ ถือว่าใหญ่มากๆ แล้วก็มาตรงนี้ ตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้านะคะ จะล้างมือหรือจะล้างหน้าอะไรก็ได้นะ แล้วตรงนี้ก็จะมีเกี่ยวกับพวก amenity เขามีไว้ในนี้น่ารักมากเลยนะ แล้วกระจกบานใหญ่มากทุกคน ซ้ายขวาเนี่ยเป็นกระจกหมดเลย ไดร์เป่าผมอะไรก็มีเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ แต่ไทแม็กมากไปกว่านั้น ตรงนี้สามารถที่จะเปิดได้ด้วยนะ ว้าว พอเปิดแล้ววิวก็จะเป็นแบบนี้ เราจะเห็นวิวในกระจก เป็นวิวแบบภูเขานั่นเองนะคะ สวยมาก คือแบบแปรงฟันไปแล้วก็ได้เห็นวิวอะไรไปด้วยนะ ถือว่าดีมากๆนะทุกคน โอเค ต่อมาตรงนี้ ห้องนี้เนี่ยมีค่อนข้างที่จะหลายโซน ตรงนี้ก็ใหญ่ไม่แพ้กันนะคะทุกคน ตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องอาบน้ำ ตรงนี้จะเป็นโซนฝักบัวนะ เห็นไหมสวยมากเลยนะ เป็นห้องสีขาว
うん。
ม่านก็เป็นสีขาว แล้วตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งม่าน ตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องน้ำนั่นเอง เก๋มาก เป็นแบบเหมือนธรรมชาติ เหมือนห้องน้ำอยู่ในสวนนั่นเองนะคะ ทุกคน ตรงนี้สวยมาก จะอาบน้ำเสร็จก็เปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนี้เลยก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่ายังไม่หมด ไปดูตรงนู้นต่อ นี่ค่ะทุกคน และตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโซนนั่นเองนะ ห้องนี้ใหญ่มากเลยเนาะไม่จิเนาะ
すっごい大きいよね。
ใหญ่มาก นี่พามาพักหนึ่งแล้วนะยังไม่หมดเลย ตรงนี้จะเป็นโซน outdoor นะคะ ก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับธรรมชาติ แล้วก็จะมีเหมือนสวน เหมือนเราอยู่ในสวนจริงๆเลยนะ
うん。
อยู่ติดธรรมชาติ นี่คือต้นไม้จริงนะ ไม่ใช่ต้นไม้ปลอม แล้วตรงนี้ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดไคลแม็กซ์ของห้องนี้นั่นเองนะคะ
ね、いいよね。
อันนี้นี่คืออ่างอาบน้ำนั่นเองนะ อยู่แบบ outdoor เลยทุกคน ตรงนี้เนี่ยจริงๆมีประตูไม้ด้วย สามารถปิดได้ เวลากลางคืนเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ย outdoor ก็จูงเข้าไม่ใช่ สามารถเลื่อนปิดได้นั่นเองนะคะ ก็โอเคมาตรงนี้ จะเป็นโซฟา สวยมาก คือบรรยากาศเนี่ยจุดถ่ายรูปมุมถ่ายรูปในห้องเนี่ยถือว่าเยอะมากเลยนะ แต่ยังไม่หมดมองกลับมาทางฝั่งนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าโต๊ะทำงานนั่นเองนะคะ แต่เป็นโต๊ะทำงานที่วิวอลังการมาก เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูวิวทีหลังแล้วกัน มาตรงนี้โต๊ะเอาไว้แบบนั่งกินข้าวกินกาแฟ
そうだね。
อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ทุกคนก็อ่ะไหนๆบอกแล้วว่าวิวของห้องเราเนี่ยสวยมาก เดี๋ยวจะพาไปดูไทแม็กของห้องเราว่า ห้องเราเนี่ยวิวจะสวยยังไง ไปดูกันเลย สุดยอด ห้องเรามีสระว่ายน้ำในตัวด้วยนั่นเองนะคะ เพราะว่าห้องเราเนี่ยมีชื่อว่าพูลวิลล่า เพราะฉะนั้นพูลวิลล่าก็ต้องมีพูลนั่นเองนะ วิวแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ มุมนี้มีโซฟาอีกต่างหาก สวยไหม อยากจะให้ทุกคนดูมากว่าตอนนี้ตากล้องอ่ะ อยู่ในดงดงไม้แบบ <laughs> มันหัวอยู่ ใช่ไหมพี่เจ
うん。
สวยมากทุกคน ถ้ามีหมอกเนี่ยเราก็สามารถที่จะมองได้จากห้องเราเลยนั่นเองนะ
ね。
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆโรงแรมนี้นะคะโรงแรมที่กิ๊กพักเนี่ยมีชื่อว่าโรงแรมภูใจใสนั่นเองนะคะอยู่ที่เชียงรายจากตัวเมืองมาเนี่ยขับรถมาประมาณชั่วโมงนิดๆเองนะ
そうだね。
ถือว่าไม่ลำบากเลยพวกกิ๊กเนี่ยก็เช่ารถจากสนามบินมาก็ขับมาไม่ลำบากเลยแล้วทางมาถึงโรงแรมก็ถือว่าไม่ลำบากเช่นเดียวกันแต่ว่าโรงแรมเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะไม่จิเนาะ
大きい。
ใหญ่แล้วก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเขานะคะก็จะแบบแต่ละห้องเนี่ยก็จะเป็นเหมือนขั้นบันไดเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นส่วนตัวนะแต่ละห้องเป็นส่วนตัวเขาก็จะแบบไม่บังกันไม่เกะกะกันนั่นเองนะคะโอเคสำหรับห้องนี้ก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีในตอนเช้าดีกว่าเพราะว่าแพ็กเกจที่เราจองมาสำหรับห้องนี้เนี่ยเขายังมีอาหารเช้าให้ด้วยเห็นเขาบอกว่า
楽しみ。
อาหารเช้าของโรงแรมนี้เนี่ยเลิศมากดีมากและวิวสวยมากเดี๋ยวไปดูกันในตอนเช้าเลยแล้วกันว่าจะสวยขนาดไหนโอเคมาไซมา
おはようございます。
สวัสดีค่ะทุกคนก็หลังจากที่ตื่นเช้ามาแล้วก็ไปทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วเนาะ
ね、美味しかった。
อาหารเช้าอร่อยมากบรรยากาศดีมากนั่นเองนะอาหารหลายๆอย่างเขาก็เป็นแบบ
ね。
homemade ทั้งขนมปังก็ทำเองแล้วก็โยเกิร์ตก็ทำเองนะคะผักหรือว่าไข่พวกนี้ก็เป็นแบบออร์แกนิกด้วย
そう。そうだね。
เหมือนกับว่าเลี้ยงเองปลูกเองอะไรอย่างนี้นั่นเอง
ね。
แล้วก็อันนี้คือบรรยากาศยามเช้าของโรงแรมก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะอยากจะบอกว่าโรงแรมนี้สวยมาก
แนะนำแนะนำแนะนำ
แนะนำใครที่มีโอกาสที่จะแบบว่ามาเที่ยวเชียงรายอะไรเงี้ยก็แนะนำเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นั่นเองเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวเชียงรายกันต่อแล้วโอเคหวังว่าจะมีประโยชน์ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เราด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
バイバイ。